ชวนชมชวนชื่น ดอกใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ใส่ฝุ่นขี้งัวเนาะค่ะเนาะ ดอกนั่งก็เลยใหญ่ เบิ่งติล่ะ บานดนแล้วนะเนาะ จะว่าจะเศร้าบานแล้วค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่อีหลีค่ะ อันใส่ฝุ่นขี้งัวเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สวยงาม สวยงาม My husband come back with food.
Sami is here.
Uh, go hunting noodle from อีสานค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเขาเว้นมาเฮาเนาะค่ะเนาะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมีเหลืองคนละถุง อาหารตอนเย็นทำเนื้อทอด เนื้อปั่นทอดให้คุณสามีค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีสลัดเนาะ สลัดจัดการแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็เอามาใส่สมุนไพรค่ะ เนื้อทอด <laughs> เนื้อทอดเดี๋ยวใส่เครื่องใส่อย่างเนาะ อ่า เป็น เป็นเนื้อหรือว่าเป็นหมูก็ได้สำหรับ อ่า ที่สับเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เราก็มาใส่เครื่องใส่สมุนไพรสมุนไพรใส่เกล็ดขนมปัง แล้วก็ใส่ อ่า ใส่ชีส แล้วก็ใส่ไข่ ใส่สมุนไพรทั้งหลายแหล่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็มาปั้นทอดนะคะ อันนี้คือกับข้าวแลงเนาะของคุณสามีเนาะ เป็นเมียฝรั่งต้องเฮ็ดกับข้าวให้เก่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เวลาสามีอยากกินอาหารฝรั่งเราก็ต้องเฮ็ดให้เป็นเนาะ อ่า แต่ว่าของอันจะเป็นอาหารฝรั่งสไตล์อีสานเนาะค่ะ สูตรลาว <laughs> ลาวศรีสะเกษค่ะพี่น้อง <laughs> สามีนางก็กินได้คือเก่าค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าตาสลัดเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสลัด เดี๋ยวเราก็จะไปใส่สมุนไพรสมุนไพรเนาะ แล้วก็คนๆใส่กันใส่ olive oil olive oil อันนี้ของอันเด้อ <laughs> ผักแจวของอัน Darling, you can go put the herb อ่ะ
Mhm.
Oil this up
Sì.
กินกับเนื้อทอดเนาะค่ะเนาะ อาหารเย็นวันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้ปรุงสลัดค่ะ ให้คุณสามี มีข้าวโพดแครอทแล้วก็อ่าอะไรนะ อ่า มีกะหล่ำม่วงแล้วก็กะหล่ำขาว แล้วก็อันนี้ก็เนื้อไก่ ไก่อ่ะหมักย่างบนกระทะ อันนี้ให้สามี อันนี้ให้เฮ้าเนาะค่ะพี่น้องลูกชิ้น อันนี้ของเฮ้าค่ะพี่น้อง กินกับลูกชิ้นแล้วก็กินข้าวน้อยๆเนาะ ช่วงนี้ต้องกินข้าวแลงหลาย ต้องต้องพยายามที่แบบว่า บางเทื่อกินหลายจะว่าละกันน่ะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาไก่มาหั่นใส่นี่ให้นางเลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็นางก็จะปรุง อ่า พวกน้ำมัน olive oil พวก herb อะไรทั้งหลายเนาะค่ะพี่น้อง อาหารแลงแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะจัดการหั่นไก่ให้นางก่อนค่ะพี่น้อง